สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัสกุทุกคน พี่นางแดงหั่นแหละ ตอนนี้ก็มาแต่ตลาด มีคนอยากกินตำทะเล ไปซื้อทะเล <laughs> บ่ได้น้ำมันได้แต่ตอนมัน <laughs> ไก่ป่า
สร้างชื่อเนาะ
ตัวละแสน เราว่า เอ้า อันนี้คือบอกไปนี่ ของเจ๊ได้นี่ ซื้อไก่มาให้พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นว่า บ่แม่นของเจ้าของดอก เพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ข้าวจี่ปาเต้ให้ลูกชายข่อยอ่ะ ข้าวจี่ปาเต้ให้ลูกชาย ลูกชายบ่สบาย ลูกชายบ่สบายอยู่เฮือนพุ้น เรากำลังมาแซงงาน อ่ะ ไปก่อน เอาจ้อง เอ้า เสียงหยัง ตื่น สบายดีเด้อเฮ้ยเด้อ เอา เอา กะยัง ข่อยก็บ่ได้ว่าบ่สบายเด้อ สิได้ล่ะเนาะ กะว่าสบายดีเด้อ กะ ฮะ ต้องใส่บ่ ลูกสาว
สบายดีเด้อเฮ้ย
อาจื้ออีหล่าคำแพง
คิดฮอดแม่ใบบ่ลูกบ่คิดฮอดแม่ใบบ่
กุ้ง
เออ คิดฮอดแม่ใบแห้งๆ ก็ดีแล้วนี่ ตาย ทางไปให้คิดฮอดแม่ใบดีแล้วนี่
อ่ะ แม่นอีหลีนี่ โดดใส่รถอันนี้ อ้าย คิดฮอดแฮงก็ดีนี่
คิดฮอดแฮงก็ดี
โดดใส่ โดดใส่อันนี้ อ่ะ พันบ่ได้มานำบ่มื้อนี้นะ
บ่ อยากยาวๆ
อ้าย กุ้ง
อยากยาวๆ
อยากกินตำบ่ แกะเลยจ้า
โอ้ย ปลากระเทียอันนี้ดอก
ฮะ เอา
ปลาไปด้วย เอาไก่ไปด้วย
อ้าว ไก่มอบให้พ่อตู้ไปเลย
มะกอกไปด้วย
อือหือ มะกอกค่อยนั่นน่ะ มะกอกเจ้ามีอยู่ในตู้เย็น มะกอกค่อยซื้อใส่ตู้เย็นด้วย เอาไปไว้นะแม่ บ่อย่ามันเน่า ซื้อไก่มาให้พ่อตู้ได้น่ะ ให้พ่อตู้ลกคน ใบว่าคือบ่ซื้อเป็นโต มันบ่คือกันว่ะ อันนี้ไก่ป่าว่ะ
ตัวเขาคั่วแล้วว่าเลย เอาตัวคั่วแล้วนะ
เอาคั่วแล้วมันบ่แม่นไก่ป่าเนาะ
เอานี่ว่าบ่โต
บ่โต หากแต่ว่าอันนี้ไก่ป่า เพิ่นน่าสิเอาไก่อันที่เขาคั่ว ไก่บ่แม่นไก่ป่าเด้ ไก่คือเฮาซื้อปกติเด้ตู้ บอกว่าแม่ตู้แล้วมักกินตัวนี้ว่ะ 100,000 ได้
แม่นบ่ ไก่ป่า
ไก่ป่า ไก่ผู้ได้ น้ำนั้นลกเอาปีกมันไว้เนาะ ไว้ยังไว้แย่หูว่ะ เฮ้ยลกเอาปีกมันไว้ไว้แย่หู
ปีกไก่เนี่ย
บ่ได้มีใดเดี๋ยวนี้ ปีกไก่ปีกเกยนะเฮ้ย เจนกินฮอดแม่ใบบ่ลูกบ่นี่ อีหลากินฮอดแม่ใบบ่ ฮะ อีหลากินฮอดแม่ใบบ่ มาบ่เคยเห็นหยังจ้ะบ่
เคยเห็นขันจี้แบบนี้จะเครือ
อ้าว
จับออกมาว่าขันจี้
ปะเตตะกี้ว่าถุงหยังบ่น่ะ
คิดว่าถุงหยังเด้
ปกติอันเขาบ่ได้ใส่ถุงแบบนี้
ปกติไปซื้อนะคะให้เป็นปั้นแล้วว่า
<laughs> ป้าก็จวยว่าตะกี้ว่าอีหยังอันนี้วะบ่เคยเห็นถุงมันแบบนี้เด้
เคยเห็นจักเทื่อว่า
ก็แม่นความเราอยู่แล้วเขาบ่เคยใส่ถุงไว้สิให้
บ่เคย
หน่อยหน่อยได้สิ
ส่วนมากมีแต่ถุงอันใสเนาะ
ถุงใส่นี่ก็ใส่นั่นรถนะ
เคยเห็นแต่ว่าส่วนหลายเขาบ่ใช้
ยังบ่ได้ใส่พริกหรือว่านะเป็นบางห้านได้เฮ้ย
เคยเห็นด้วยอยู่แต่ว่าพูดว่าส่วนหลายส่วนหลายเขาสิบ่ใช้ถุง
บ่กับอันเฮาบ่ได้ซื้อห้านแล้ว
เราว่ายันมันบูดหรือว่าบ่ได้ใส่ผักให้เด้อเรา
บ่บูดดอกเดี๋ยวมันเมื่อเกิดกิน
แล้วว่าเขาบ่ได้ใส่ผักให้เด้อแล้วว่าอันมันจังอยู่ได้เหิงแล้วว่า
ใส่พริกบ่
เผ็ดบ่
ยังลูกเอาพริกอันก็แยกได้แยกเบิดได้ ข่อยบอกให้แยกเบิด
เออ
แม่ห้องข่อยได้แปลว่า
บ่มีตัวอ่อนบ่
ยังตัวอ่อน
ข้าวจีนี่นะ
ข่อยก็บ่จักความเว้าแหละซำนี้บ่อ่อนดอกกะล่ะ
ก็มันก็ครบครอบครอบเจ้ากระบายมันก็นี่
เอาเจ้าก็บีบก่อนบีบค่าถุงก่อน
นี่ยังต้องให้เบิ่งอีก
อ๋อบีบค่าถุงก่อนยังเอาไปให้พี่นางเฮ็ดผู้เดียวบ่น่ะ
ผู้ใดเห็นนะบ่อยู่4 โมงแลงไปที่ไหน
4 โมงแลงเฮ็ดช่าง4 โมงแลง
เอาไปกินดิ เอาหาก็กินอิ่มกินอีกเนาะ
บ่กินยัง
กินยังก็กินแล้วข่อยอยู่เพื่อน
ได้เอามื่อตำกินเองเป็นยังจะอันนี้เนาะเว้ากวนอะลี
กวนตัว
เว้ากวนอะลีอุตส่าห์ตากแดดไปอันนี้ต้อยอันเงินนี่ตั้งกวนอะลียังลูกยัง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 
เขาไม่ได้อยากเนาะ
ยังลูกยัง โอ้อยากให้แม่เอานะ โอ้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  ยังลูก โอ้ โอ้ลูกสาวอีหลา มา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 แม่เอาก็ได้มา
มาเตียงอ่ะ
เอาจุ้ย
ใช่บอกว่าบ้านเขา
มาโอ้ยคันก้อยก้อยอยู่บ่เอาจะเครือแล้วก็ห้องกวกกวก
ดูสิ
อู้โอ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 ้
เดี๋ยวนะ
ตะตึงตึงตะตึงตึงต้องเอาอันกระโตกมาห้องไว้ กระโตกห้องเลยเด้อเด้อเด้อโอ้ลูกสาวอันนี้
เนี่ยพระเตอพระเตอ
บอกคุณยาย
แปลกๆอันนึง
ให้ลูกอ่ะ
บอกมันสิบ่ใส่นี่
ฮะ
ใส่
<laughs> ต้มกะต้มโลด แกกุ้งก็ได้
อืม
แกกุ้งแล้วก็
บ่ค่ะถ้าก็ให้ตามเดี๋ยวนี้ก็ยังสิว่าไผนะคันอยากก็แกะแล้วเด้อหัว
บอ
เขาก็บ่แกะเด้เนาะ
เขาบ่อยากสิ
แล้วเขาบ่ได้บ่ก็อยากอยู่แต่บ่มันบ่ทันได้ปานใด
เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้นี่ว่าเขาอิ่มกินนี่เขาไม่ได้อยากวันนี้อยากอยู่บ่ทันปานใดว่ะ
เนาะ ก็บ่ได้อยากปานใดกินกินนี่ก็ดีเนาะ
ยาจ้ะพอแล้วบ่ต้องรอต่อ
อืม
ยังอันนี้อันมาแม่นี่อยากเต้นจังซี่บ่เดี๋ยวนี้นะ
เนาะ
อะไร กันเมื่อยได้นี่ ฮะ
ขาเป่าจ้ะ
อ่าแม่กวนก็
แม่ได้เลยสิมัน
4 โมงแลงก็ 4โมงแลงก็4โมงแลงว่ะ
น่ะแม่ดี
ยัง ไปบ่ถ่าสิโมงเลย
เอาชุมข่อยสองคนเนาะ
บ่
อืม
โอ้ยส่งขาดก้นได้อันนี้นะ
บุญให้แม่ใบซื้อส่งขาดนะยันบ่เย็นบ่เขาเนาะ
อืมไม่ไป
โอ้
น้องเขา
ย
ว่าฮะ
งุ่งปงเป่งอยู่
เขาเห็นว่ามีเงินเนาะ
ก็เลยขายส่งขาดให้บ่
ก็เลยขายส่งขาดให้
ว้าว
คนที่เลือกไม่ได้มันบริเบิง
ว้าว
เฮ้ย
คือส่งได้กิ่งไหนก็ มาแต่ตลาดเออไอ้ตัวมือกันลูกอาสุจ้าก่อนอาสุจ้า
นะนี่แก ต้องไปเล่นไหมเล่นกับบุญได้แหละ
จ้าเล่นกับบ่ได้แล้วเล่นกับเป็นป้องแล้ว
มันเป็นหุ่งปงเนาะ
จะลุงเสือได้ไปไหนแล้ว
เวลา โอ้โหเราออกไปให้
มีพี่จะมาเลย
แล้ว จากเราคุมมียังกับอัน รถเราแหละแต่ว่า
จากแบบ
ตอนแรกเบิ่งคือเต็มแล้วบัดขี่ไปได้อันไพ่แมปแมปแล้ว
นี่หมอแพทย์เสื่อม
เจน เจน หมอไพ่เสื่อมก็มีแต่ซื้อเปลี่ยนหมอไพ่เนาะ ได้
อืมดีเลยกูซื้อกูแพงหาเว้ย
โอ้ย
บอกแพงนุ่มคือสบายแต่ว่าแพงนุ่มอะแพงดีนะ
วิชางของแต่มา
อะดูอ่ะ
เต้นดองๆใจอันนี้ ลูกสาวแก้มลายแต้มมอยอยู่ยังเจ้าสิเอายังลูกเจ้าสิเอายัง ยังตาเจ้าเป็นยังคือยิ้มแดงๆนะ
เอายิกเลย
บ่ดุ ฮะเขายิกบ่เขาย่องบ่
เอายิก
อ๋อจังพ่อจังเบะออกเบะออกนี่เขาย่องบ่
เอาขามือใส่
บ่เขาพามือใส่จนหน้าแตกบ่ โอ
หน้าจนแตก้
อ่
หัวก็จนพึ่งเขาขามือใส่
อยากได้ได้อยากได้โทรศัพท์
เพื่อนจะได้ตู้เย็นบ่นี่
ไปนะ
น่ะ
อ๋อใครซื้อไปให้
จักเลี้ยว
อ๋อสบุญ สบุญซื้อตู้เย็นไปให้เพื่อนแตว
ดีใจน้ำสาวแตว
โอ้ คักเด้ว่าสิเนาะมีคนซื้อให้ว่าสิ
เพื่อนก็ได้เอาตู้เย็นก็ได้นะเฮ้ย
คอยเราไปชวนจะไปขายรถกิน
ขายรถยัง
ขายรถเจ้าของที่แล้ว
ขายรถป่ะนะ
ค่ะเอารถไปเทิร์นได้ค่ะ อัน
ขายดิไปสิไหมน่ะย่างเอาปานนี้มากะ
เอาเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่าอัน เดี๋ยวมึงจะเป็นหนี้เพิ่นว่า เฮ้ย
ขายได้แบบไปเทิร์นเอาไม้ได้ไปผ่อนอะไรไปนะ
บอกว่าไปเทิร์นเอาคันไหมเหรอวะ
งาน หาหนีให้ตัวเองอ่ะ
เอามันอยากได้คันใหญ่เด้ ในคันมันน้อย
ก็สแตลเราพักมันใช้ตู้เย็นกองกง
ขี่สองคนน่ะมันโตนคุมเนาะ มันคุม
เอาตู้เย็นขึ้นไปตู้ซื้อมือข้างใน ตัวน้อย
ตัวน้อย บอกว่าขี่ไก่ห้านรถได้ป่ะไว้ไปว่ะเอารถนี่เขาไปเทิร์นในเปลี่ยนเอาคันใหม่เมื่อเลยได้ป่ะ หาเรื่อง
เราพูดถึงเพิ่มได้ราคาเก่ายังเลยปกติเห็นว่า20,000เดียว
ได้อยู่บ่
งั้นนะได้ว่า20,000อ่ะ
แต่หาซื้อตั้ง40,000ปลายดิ
อืม
ถ้ามันเทิร์นให้ อยู่ประมาณ30,000ค่อยเอาได้ ไปผ่อนเอาตัว โตคือของเตียงไง เอฟไอโต คันใหญ่ เมื่อยเจนนี่ เอาแล้ว
ผู้ว่าบอกกินฮอดสาวทองได้16,000ผู้
ฮะ แบบ
อืม อืมเนี่ย
เฮ้ย
เอาก่อนกินฮอดลูกกินฮอดก็เลยอัดเสียงกันชื่อเหรอ
อืม
โคตรมันไปเหรอเราให้มามา แอบมาเกี่ยวท้องบ่
อืม
จะเถียงไปดิเฮ้ย
อืม ไม่หัว กูด่าหัว
อะไรเฮ้ย เธอบ่ได้เมื่อยจักรีบ่เดี๋ยวนี้ฮะ ปวดแขนได เต้นโดเต้นดงสินะ แซ่บอยู่บ่เงิน
อายุ เอ้า
บ่ถามซื่อๆบ่ได้อยากกินนะ เธอได้ของข่อยนะ หอดฟันอยู่ของข่อยนี่นะ อันนี้ได้
อืม นะ
ฮะ
กลัวอยู่2,000ปลาย
เออใครแน่จ้ะ บ่ได้เข้าเบิ่งเลยขี้งอ
มันจี้เอาจี้เอาคือเขาว่าเนี่ยเป็นยังเลย
จี้เอายัง จี้เอายัง
จี้เอาเนี่ย
จี้อันนี้หัวยองๆนี่โอ้ยมันแค่นี้กะเหือแตกแล้วนี่เมื่อยแล้วนี่ มันสิเต้นหยังกระดกกระเดี่ยแท้แม่มันกินหยังตอนท้องนี่นะ บอก
กินห่านเหรห่านเต้นบ่
อ่ะ ห่าน ห่านจะพ่อห่านคือเตี้ย ห่านยังคือมาเตี้ยแท้บอก
ไก่นั่นจ้ะไก่ยังไก่ตะไก่ตักบ่
อ่ะ
ไก่ยังนิดหน่อยที่ว่าคนอะไรนะ
ใช่ยังวะ
ไก่ง่วงบ่เหมือนนะไก่ไม่
ไก่ง่วงอันคนลายไก่ต๊อกกันนี่นะ
อ่า
ไก่น้อยๆนั่น
อืม
หมูไก่เจ้าซื้อมากี่เดียว
ไก่ป่านะ
อืม
โอ้ยยังไงอยู่ได้เธอไปเบิ่งในไก่อันนั่นน่ะไก่แจ้นั่น
ไก่ป้านี่นะ ซื้อมากิน
โอ้แซ่บแซ่บเบิดก้อนหนึ่ง
แซ่บบ่
แซ่บ นะ
อันนี้ ตอนท้องแม่มันกินไก่แจ้อย่างพอแล้วนี่
อ่ะมันดื้อๆค่ะ
แม่นเนาะลูก มันขี้ดื้อนี่
แซ่บแซ่บ
กินผสมกับเขียดตะข้ามนี่ <laughs> อะไรเมียกันนี่ <laughs> หัวกับฟูฟูนี่นะอุ้ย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 โอ้ไฟเบาลูกข่อยนี่นะ <laughs> ก็ขี้ดื้อแท้บ่ลูกบ่ เจ้าคือขี้ดื้อแท้ ฮะโอ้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  คือขี้ดื้อแท้ มาหน่อยนี่นะ บ่ ฮะ แม่จะ หมดหัวมันบ่เอาเอาเอาเขียดตะข้ามมานี่ตึงตะตึงตึงมันคือขี้ดื้อแท้อะตบมือแปะแปะอะตบมือแปะแปะเออเนาะใช่
คนมึน
เนาะ มัน คนเกิดปียังวะนี่ ตัวสัตว์นะปียังวะ
ปียัง
มันเกิดแต่ปี2014บ่ยิน ปี 2024บ่ตัวนี้
อืม อืม
เนาะมันบ่ได้เปิดมันบ่ได้เกิดสอง
ปี รสชาตินะ ปีไปเนี่ยนะ
งูใหญ่เนาะ
อันนี้ปีมะโรงเนาะ
น้องงูใหญ่ปะ
ปีมะโรง ปีเดียวกับไอ้ทิศอันนี้ ฮะวันเดียวกับไอ้ทิศ
ต่างวันที่บ่วันที่อาทิตย์
บ่ มันคือต่างกันแท้มันคือมึนแท้นี่
อาทิตย์วันที่15บ่16บ่
15วันเสาร์คือกัน
ชุก
เออวันศุกร์เออวันศุกร์คือกัน วันศุกร์กับปีเดียวกันอีกปีมะโรงคือกัน อันนี้วันอย่างวันเสาร์บ่ อันนี้หน่อย
ชุก
วันศุกร์ไอ้นี่กับวันศุกร์บัดนี้มึงตายบัดนี้
อืม
วันที่19ตัวนี้
ถ้าว่ามันว่าอะไรมื้อนั่นน่ะมันอาทิตย์คือกันกับเพื่อนเลย
อืม
ขาดมือเดียวนึง
คือโบส คือโบส
กูอัดกูอัด
คือโบส คือโบสหือ
หมุนยุบออกมา
หือย่านแต่ไม่ได้ออกรุดอยู่ห้องน้ำพุ่น
จัดค่ะแม่เราไม่กันเนาะ
แล้วบ่จังย่านห้องน้ำนะ บ่
เดี๋ยวนะว่าเก็ตเจนี่
หือ
เดี๋ยวนะว่าเก็ตเจนี่
ใช่ใช่
บ้าจะหาเงิน
ยัง
บอกเราจะได้เก๊กเจนี่ได้นี่
เอา
แม่เล่นหนาจ้ะน่ะ
เดี๋ยว
บอกเลยบ้าเงินเหรอเก็บหนูไม่ใช่แบบนี้
เก็บหนูเป็นขาวๆก่อนโต
เออ
เป็นไง ตั้งดื้อดีนะป้าลุงเอ้ยอันนี้นะ สุดยอดเลยเรื่องมึนนี่นะ ว้า แต่ว่าดีแต่ว่าบ่ไห้บ่ห้องนะ เนาะ
ช่วยแม่เป็นไห้แหง ไปตามพานะ
บ่จะเครียดยังลูกจะเครียดยัง
ไปตามพานี่เด้รูปแล้วหัวไปตาม
พี่ช่าง คือคืนยางนี่นะให้เขาบ่ให้เขาไปกินกระแลมปลาบ่ ให้เขาไปกินกระแลมบ่ลูกบ่ ว้ายแก้วกระแลมก็คือเจ้าอีแหละตอดปอดจังซี่แหละ <laughs> เอาเอาเอาจะไปเฮ็ดหนางามแท้บัดนี้บ่
จุเพิ่นหุ่มไปพุ่นเบิดเดี๋ยวไปยังไง
ฮะ ไปเบิดทุกคนบ่นะ
ตู้ไปบ่ ตู้ก็ไป
เอาในตู้ก็ไปนะ จะจึงตึงตึงจะจึงตึง
ไก่นะจ๊ะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เต้นเต้นเลยเต้น เอาเงินเอาน้ำมากินนะเงินได้นะ ใช้ลูกใช้ใช้ใช้
กินน้ำกันนี่แหละ
ตึ๊ดตึงตึงตึงตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึงตึงเฮ้ยเด้
ยังถาม
ฮะ
แม่ปอนกันว่าเฮ็ดอันนี้บ่เคยแย่ตามใจตัวว่ะ
เฮ็ดยัง
เอาพื้นอันกินนี่แล้ว
เด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
อันนี้อยากปานใดเนาะเฮ้ยจังหน่อยก่อน 3-4 โมงแลงก่อน
ตึ๊ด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 
เป็นงามนะเว้ยกับชาติอยู่
ยังทำอะไร
แกงหมดแดง
คนขี้ดื้อ ทำไมมันดื้อ
หมดแดงมันคือย่านแป้งเนาะ
มันมืน มันยาง
เห็นบอกเขาพูดนั่นโอ้
มันยางแล้วมืนเนาะ
แม่อัน รู้หรอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิจี้สิจี้เอาข้างหน้า จี้เอาจี้เอา
มาจี้นะแม่ตอนนั้นคืนเนี่ยเดี๋ยวที่ไหนจี้อยู่นี่
พอแล้วจี้ว่ะ
มาเจน
กินแน่พักแน่รู้อยู่คอ
แน่มันนะ
กินแนนว่ะจนคอ อยู่กินค่อยๆกินค่อยๆกิน
มีอยู่ในเต้าเอาให้กินอยู่ได้กิน
ชื่อแก้วมา ทำกินน้ำแก้วไปสิมันจังเคย
กินข้าวเช้านี้ได้จากบุ
อุ้ยหนาบ่นะเยอะแท้ ค่อยๆบักตู้ดิ อร่อย เบิ่งแมวให้กินเบิ่งเบิ่ง โอ้ย คอหล่ออยู่ เบิ่งเดี๋ยวอย่าแย่ง เป็นอย่างที่ชอบแย่งแท้ฝากระตุกตัวนี้มัน อัน
บัก
พันก่อนบ่จะกินนะจะต้ม
บ่แม่น ฮะ
พักก่อนบ่จังต้ม
บ่พันก่อนได้เนาะ
พันก่อนก็ได้
เอาเล็บมันออกเลยก็พัน
ถ้าแบบว่าอยากพลอยแห้งกะ อันให้ต้มไปเลยต้มแล้วเฮากับมันปาดหลังมันแล้วเอากระดูกใหญ่มันออกนะ แบบนั้นก็ได้เพราะว่ามันสิง่ายกว่าได้
คือเขาเห็ด เอากระดูกมันออกต้มกินน้อยๆๆๆๆ
ก็บ่ได้บุญนะว่ะ
โอ้ย กับบุญนิ้วมันให้เด้ ชาติแล้วอันคนย่านบริบุญนี่ก็ได้
เพราะว่ากินมันสั้นได้ดีค่ะวะ
เนาะ อ๋อ กินอะไร
กินไปคือเจ้าเห็ดออกเอากระดูกมันออกนะ
เนาะ
มันหาขี้ข้าเห็ดอันตอนเขาออกอย่างเงี้ย
ต้องลวกเอาออกง่ายอยู่แล้ว
เอาไงบ่
แล้วมีดอันเขาปาดข้างหลังมันแล้วเขาก็ ง่ายเอา จับแล้วผากไว้
ลงปกอยู่เอาเงินเลย
สีอย่างลงปก
หยิบเลย
เอาชิ้นอันยิบเลยบ่นะ
มาใส่ตอนไหนเนี่ย
ใส่บุญใหญ่ บุญบังไฟ พอแล้วลูกพอแล้วเมื่อยเลยเลย ພໍແລ້ວ ໄປຢູ່ກັບພໍ່ກັບແມ່ເທີແທ້.
ໃຊ່ພໍ່ແມ່ມັນແບບນີ້.
ເອີ
ວ່າໃນເກົາຫຼັງເທີນີ້ນະ ແມ່ນີ້ແມ່ນບໍ່ ໃຊ້ສະບູບໍ່?
ໃຊ້ແນວເກົາຫຼັງ.
ມັນໃຊ້ສະບູຂັດ.
ໃຊ້ສະບູ ບໍ່ມັກ.
ພັດທະນາດີດຽວນີ້ເນາະ.
ເບິ່ງແນ່ ມີຫຍັງມັນຄືຂີ້ດື້ແທ້ ມັນຄືກະບຸບກະບັບແບບຄືມັນຫືນ ຄືມັນຕື່ນເຕັ້ນນີ້.
ດຽວປ່ອຍ ປ່ອຍ ປ່ອຍມັນລົງ ປ່ອຍມັນລົງ ປ່ອຍມັນຄານໄປ.
ເລີຍ ປ່ອຍ.
ເອົາຕຸງຕີນມາແທງມັນ.
ໃສ່ເຮັດຫຍັງບໍ່ ໃຫ້ມັນແຫຼະໆດຳໆຊີ້ແຫຼະ.
ໄປລະ.
ນານ
ຕີນມັນ ຕີນມັນກໍໄດ້.
ນານ ຫືນນະ ຫືນນີ້ ຫືນຄົນນ້ອຍໆ ຫົວຍອງນີ້.
ດຽວຊິຕີຫຼານລູກຫຼາຍ ເຫັນບໍ່ ບອກນະ.
ມັນຈະໄດ້ຕົ້ນຕົງ.
ຈົກອັນນັ້ນ ຈົກຫູຄືໄອ້ຜິງວ່ານີ້ວ່າເຊື່ອມສະບູໄວ້ບໍ່?
ຫູກົບ ຫູກົບ ຄືອັນ
ເນາະ
ເວວາສະໜາບໍ່? ຫູກົບໄດ້ນີ້ຫວາ ກົບດອກ
ຕັ້ງມັນນະດີດອກ
ເນາະ. ຕາຍແລ້ວ ຜັດໄປເປັນນີ້ຊັບຊິເກັບນີ້ ຂະໜາດໄປບໍ່ໄດ້ນັ້ນກໍໄດ້ ເບິ່ງນີ້.
ປ່ອຍມັນໂລດ.
ໝູນເຂົ້າພຸ້ນນະ ໂທລະສັບຂ້ອຍນີ້ ເອົາ ໝູນເຂົ້າໄປ ໝູນເຂົ້າໄປ ໝູນເຂົ້າໄປເລີຍ.
ພີ່ມາ ເອີ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ຜົມຊ້າງອັນນີ້ນະ.
ບັກຫຼ້າ ບັກຫຼ້າ ວ່າໃຜເຫັນກະ
ບັກຫຼ້າບໍ່ນີ້ ບັກຫຼ້ານ້ອຍບໍ່?
ຊົງກໍບັກຫຼ້າແຫຼະ.
ລູກຊາຍຕິ?
ເອີ ຊົງມັນໃສ່ກະເສື້ອກ້າມເທ່ໆພຸ້ນຕົວນີ້ນະ
ເນາະ.
ແທງຕາມນ້ອຍໃຫ້ມັນອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ຕ້ອງແທງ ໄປໃສ່ເສື້ອອັນຊົງຊ່ອງເອນະໃຫ້ມັນ. ເອີຍ ໄປໃສ່ຊົງຊ່ອງເອບໍ່? ອ່ະ ຄົນອີສັງອັນນີ້ນະ.
ເບິ່ງຜົມຊົງຫອນ
ເອີ ບໍ່ໄດ້ສົມວ່າເປັນຜູ້ຍິງເລີຍຕິ.
ເຈນີ້ ເຈນີ້ ເບິ່ງຜົມຊົງຫອນໄກ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເມື່ອຍນຳ ບັກນ້ອຍໆ ອີນ້ອຍ
ແມ່ຂ້ອຍຕ້ອງດີເປີຍ ເປີຍຂຶ້ນມາ.
ບໍ່ລູກ ປານນັ້ນແຫຼະມາເວົ້າ ຜົມຂ້ອຍຊົງຫອນໄກ່ນະແມ່ລູກ. ແມ່ເອົາເງິນເວົ້າ.
ມາພີ້ລູກ ມາພີ້ ມາພີ້.
ຊົງຫອນໄກ່ເບິ່ງບໍ່?
ໂອ້ ທານເດີ ໄປຍ່າງຕິຢູ່ນອກພຸ້ນ.
ໄປແລ່ນຕິ.
ມັນບໍ່ໄດ້ໃຈໃດ ມັນແບບວ່າຕົວເອງໄປຊ້າ. ຖ້າເຫັນໂທລະສັບແລ້ວມັນຢາກໄວແນ່ ນ້ອຍໆຊ່ຳນີ້ກໍເບິ່ງກວ່າ ປ້າລຸງເອີຍ ເຫັນໂທລະສັບຢູ່ ໂດດໃສ່ແລ່ນໃສ່ໂລດ.
มันฮ้อนก็ฮ้อนดีดอกเนาะ
ข่อยว่าฮ้อนก็ฮ้อนเกิน อันที่เฮาใส่หมวกกันน็อกอะ มันแบบอายมันตีเข้าอีกเด้ แหมเบิด
หนาวก็หนาวเกินดิ บ่มีหยังพอดีเนาะ
เอาเหมือนฮ้อนก็จนเป็นวินเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนเกิน
มันหนาวก็แข้งขาจะแตกลายคือกบอีกติ
หนาวก็หนาวเย็นธรรมดา ลมอีกบาดนี้
ถ้าเย็นธรรมดายังว่าเนาะ มันอยู่ยากอำลมแล้ว ของเล่นไม่อ้วนได้ชื่อไหน ไปปะเล่นกว่า โอ้ กินไอติมเลยขี้เดียดเด้
มันฮ้อนเด้ เขาเอาไปเย็นๆ กินเนี่ยเย็นมากๆ มันเป็น
ไม่ได้เป็นตาอยากใช่ไหม
นี่เนาะนี่ เดี๋ยวเราไปตีไปได้
ไปคนได้ปะเนี่ย เจน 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 อย่าจ่อนะ พุ่น พุ่น โดดใส่ตัวนั้น พุ่น พุ่น ได้แล้ว ได้มาแล้วจ้า
ดึงเอานี่
โอเค สปาลุง ไอคลิปนี้เฮากะสิขอโตไปก่อนเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี โดย
สบายดี
อาทูจ้าก่อนเจน เจน สบายดี อ่ะ ตบมือทำไมบัดนี้ อ่ะ ตบมือแปะแปะ อ่ะถือ
ตบมือลูก ตบมือ
อ่ะถือ
ตบมือกัน
ยังนะ
พ่นบลูออกมาดิ
เก็ดพญานาคตื่นยุบเลยถอย